สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบว่าสิปเป็นอาชีพลากลากะอาชีพเสริมถูกผู้ทุกคนนะคะลูกออดฟร์มกบค่ะเมื่อนี้นะคะลูกออดพ,พ,พี่น้องนะคะมาเบิงกบในบอ่อพลาสติกนะคะที่เห้าเอาลูกออดมาปล่อยไว้ลวก็ปล่อยเลี้ยงไปเลยนะคะพี่น้องตอนนี้กะออกขาเกือบเบิดแล้วนะคะกําลังใหญ่นะคะพี่น้องกําลังสิเริมที่จะกินอาหารหารดให้กินอาหารนะคะ การเลี้ยงกบมในบอ่อพลาสติกนี่ก็บ่ยากนะคะพี่น้องกะแค่เฮ้าเอาทํำบ่อนะคะเนี่ลักษณะของบอ่อดินลักก็เอาผ้าพลาสติกนะคะสีดําหรือสีขาวก็ได้นะคะสีดําหรือใสก็ได้นะคะเอามาว่างลงนะคะมาว่างถาบลงนะคะพี่น้องแล้กก็จัดแจงให้มันแต่ละมุมให้มันได้แล้กก็เอาน้ํามาเติมใส่นะคะแหลกๆก็สิล่างออกนะคะหล้กก็สิเ่ถิมใ้ประมาณจะัะ สองสามมือนะคะพี่น้องแล้วหลังจากนั้นก็มาทําความสะอาดทําความสะอาดแล้วแกกล,ล้วหกระ้างหนามป่าวออกหลักเอานามสซหลักการสามาถทจะจะเอาลูกออดนะคะมาเลี้ยงได้เลยนะคะหลักกาอสาหรับบอ่อนี่นี่เ่าเอาลูกออดมาถิไะะว้หลักกเข้าบบลียวห่อกระเบลีวออกคือเล่อไปเลี้ยงไปเลยนะคะตอนนี้ลูกออดก็ตัดคือขางอกออกมาเบิดแล้วนะคะเป็นโตโัวกรบเต็มรูปแบบแล้วนะคะพี่น้อง ล้วก็ตอนนี้ยูทีขันตอนการให้อาหารนะคะเป็นการให้อาหารลูกกบลูกกบนะคะพี่น้องก็เป็นอาหารกบเม็ดเนหน่อยน่ะละนะคะซํวาว่าพอกินได้นะคะล้กก็จะมาเบิง่งอีกว่ามันสีไงลายไงห,หน่อยเป็นไดนะคะล้กกะถ้าเกิดว่ามันใหญ่มากกว่านี้ก็ต้องพยายามเบิง่งล้กกะคาดขนาดของลูกกบออกน้ำเนย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าบ่อเอาออกเนี่ยมันกสิกินกันเนาะนะคบพี่น้องเกษตรกร,กรหลายๆท่านที่เพิ่นเพิ่งเลี้ยงหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาศึกษาความรู้อันนก้ก็ฟังไหวเพื่อเป็นความรู้หละกาเป็นประสบการณ์ดีๆเนาะนะคะลหลังจากนี้เกษิให้ยอาหารพอห้อาหารปุ๊บแล้วกะสิเบิงมาตัวใดมันกินเกงกินบ่เกงถ้าตัวใดมันกินเกงมันกสิโตใหญ่เข้ากสิคาดออกนะคะแล้วตัวใดที่มันกินบ่เกงเข้ากสิพยายาม ให้มันกินถ้ามันบอกินเท่ากับคาดออกคือกันนะคะไปใบตังหากเนาะเพราะว่าบางที่มันอาจจะมันตื่นมันตกใจละกะเห็นเห็นมันบอกินอาหารนํานะคะพี่น้องข้างบนนี่ก็สิเป็นดินนะคะข้างดินอ้อมเลยนะคะข้างล่างนี่ก็สิเป็นบอ่อผสิทธิก็สิเป็นน้ำกบกระสาอาจจะจะเต้นออกมานะคะเพื่อที่จะมาพากักโตยูบบ่อดินยูขี้ดินก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าพี่น้อง คิดอยากจะเลี้ยงนะคะพี่น้องการเขามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะว่าจำเป็นว่าต้องเห็ดบอ่อใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าลูกอ้อนนี่ก็คือเห็ดตามสัดส่วนพื้นที่เท่าที่จะควงมีนะคะก็เลยกลายเป็น่าบอ่อใหญ่เนาะนะคะถ้าพี่น้องเลี้ยงนะคะอยากล่องเลี้ยงพี่น้องก็ล่องสื่อก็สร้างบกนะคะประมาณ 2, องพมสเมตรมาลองเลี้ยงเบืองก็ได้นะคะเลี้ยงในบอ่อก็สร้างก่อนก็นได้นะคะหรือพี่น้องมีบอ่อซีเมนนะคะซีเมนว์วงกลมน่ะนะคะ ที่พี่น้องเอามาปลูกบักหน้าหรือว่าเอามาปลูกกกใหม่นะที่ถ้าพี่น้องเศร้าปลูกนะลองเอาโงซีเมนต์ต้นนั้นนะมาลองเลี่ยล่องเลียงขบเบิ้งก็ได้นะคะสิดได้หูชีวิตนะคะความเป็นอยู่ของมันว่าอยู่จังไหนนะคะลักษณะถาเรียงในลักษณะแบบนี้สีหลอดบอ่นะคะอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรที่พึงเข้ามาศึกษานะคะล่องเลียงเบิง่งถ้าพี่น้องคิดว่าอยากเลียงนะคะ เรี่ยงไปกินในครัวเรื่อนก็ได้พี่น้องหรือว่าท้าาีเหตุเป็นอาชีพเสริมก็ไดนะคะแต่ว่าสิ่งสําคัญก็คือตรงหูแรงที่ไปที่มาาของกบละกะรู้วิถีชีวิตของมันนะคะว่ามันมากินอาหารแบบใดมันอยู่จางใดนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสิ่งสําคัญที่พี่น้องควรจะรู้ก่อนที่จะทําการเลี้ยงกบเนาะนะคะ และนี่ก็เป็นการเรียงกบในบอ่อพลาสติกนะคะที่ลูกออนนี่เรียงมาก,ก่อนแล้วนะคะหลักก็เป็นประสบการณ์ดีๆร่วมถึงความรู้เพิ่มเติมให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านได้นําไปปรับใส่ในฟ้าของจระของนะคะเด้นาไปปรับปรุงเนาะนะคะพี่น้องลูกออนในกาิคอยพัฒนาหล้กก็ปรับปรุงไปเรืเ่อยๆเช่นเดียวกันกับพี่กับน้องสุภูัสุกข,ขนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจีรุออดอธิบายให้พี่น้องเขาได้ฟังนี่สิเป็นประโยชน์รวมถึงแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรลหลายๆท่านที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบอยู่ในขนาดนี้เนาะนะคะลูกออดกะฝากพี่น้องพึ่งเขามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะ,ะนะคะพี่น้องสิบบริภาทคลิปใหม่ๆทีู่กออดลงไปในแต่ละคลิป นะคะถี่ลงไปในแต่ละเมือเพื่อเป็นการศึกษาเพิ่มเติมนอกละกะเอามาจากประสบการณ์จริงเนี่ยมาบอาสูพีสุนองให้ได้ฟังนะคะคลิปหนาลูกอสิมะเบาเหลืองเอยียงนะคะฝากพี่น้องติดตามน้ำแนกับกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ